อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ออนไลน์อะ
สำหรับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ reading นะคะ reading การอ่านนะคะ คุณครูเตรียม เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เรามาดูกันว่าเธอชื่ออะไร แล้วเธออาศัยอยู่ที่ไหนกับใคร เกี่ยวกับประวัติของเด็กคนนี้นะคะแล้วตอนนี้เธออายุเท่าไหร่นักเรียนสังเกตดีๆนะคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วช่วงเวลาว่างของเธอกิจกรรมที่เธอชอบทำคืออะไร แล้วก็กีฬาที่เธอชอบคืออะไรนะคะ แล้วเล่นกีฬานั้นจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง นะคะตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะ
ไม่ใช่อะไร
ไม่มีนะคะในหนังสืออันนั้น ตอนนี้คุณครูเตรียมเนื้อเรื่องมาเองนะคะ เพราะว่าในหนังสือของเราเราเรียนหมดแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนดูตาม point ไปเลยเนาะ พร้อมหรือยังคะ Are you ready?
เย่
Yes. She name is Linda. Linda lives with her parents in Bangkok. She doesn't have any brother and sister. She is 9 years old. In her free time, she likes watch movies and play sport. Her favorite sport is badminton. She usually play it with her friend on Saturday. Playing badminton is always fun and exciting. เดี๋ยวคุณครูฟังอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วคุณครูจะถามนักเรียนเขาบอกอะไรนะคะ She name is Linda. Linda live with her parents in Bangkok. เด็กผู้หญิงคนนี้เขาชื่ออะไรคะนักเรียน
ลินดา
ชื่อลินดา
ลินดา
และลินดาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ Bangkok
ครูคะเปิดหน้าไหนคะ
ว่าดูตาม point เลยลูก double click ที่หน้าจอแล้วก็ดู point เลยนะคะ แล้วก็ฟังคุณครู Bangkok ที่ไหนคะ Bangkok Linda live with parents in Bangkok
กรุงเทพครับ
ฮะ ที่ไหนนะคะ
ไม่ได้ไง
ที่กรุงเทพค่ะ ที่กรุงเทพ ลินดาอาศัยอยู่กับผู้ปกครองของเขาคุณพ่อคุณแม่ที่กรุงเทพ She doesn't have any brother and sister. แล้วลินดามีพี่น้องไหมคะ
มีค่ะ
มีกี่คน ฟังให้ดีนะคะ doesn't doesn't หรือย่อมาจากคำว่า does not สองคนนี้กอดรีอัลฟา
วันนี้อ่านอย่างเดียวเหรอคะ
ข้างนอกไปเลยค่ะ นักเรียนคะ doesn't แปลว่าอะไรคะ does not มีหรือไม่มีลูก
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะคะ She doesn't have any brother and sister หล่อนไม่มีพี่น้องShe is 9 years old อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ปีค่ะ
ตอนนี้อายุ 9 ขวบนะคะIn her free time she like watch movies ในช่วงเวลาว่างอ่ะ เธอชอบทำอะไรคะ She like watch movies and play sport ทำอะไรคะ Watch movies ดูอะไรคะ
ชอบดูหนัง
ชอบดูหนังและเล่นกีฬา Her favorite sport is badminton และกีฬาที่เธอชอบคืออะไรคะ
กัน
แบดมินตัน โอเคนะคะ She usually play it with her friend on Saturday แล้วหล่อนชอบเล่นกีฬาเนี่ย กับเพื่อนของหล่อนในวันไหนคะ Saturday คือวันอะไรลูก
วันเสาร์
ในวันเสาร์นะคะ She usually play it with her friend on Saturday ก็คือหล่อนชอบเล่นกีฬากับเพื่อนของหล่อนเนี่ยในวันเสาร์นะคะ Playing badminton is always fun and exciting แล้วเล่นแบดมินตันแล้วทำให้รู้สึกยังไงคะ สนุกแล้วก็
สนุกครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะFun and exciting ก็คือสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวคำถามที่คุณครูจะถามนักเรียนสังเกตให้ดีนะคะ ข้อที่หนึ่ง What's her name? หล่อนชื่ออะไรคะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้ว หล่อนชื่ออะไรคะ
ลินดา
ชื่อลินดาคำถามนี้คุณครูก็ได้ถามนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ How old is she? She is How old is she? หล่อนอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 9
She is 9 years old. What's her doing when her free time? ในช่วงเวลาว่างเธอทำอะไรคะ
ดูหนังและเล่นกีฬา
Very good. Watch movies and playing sport. What sport her like? What sport her like? หล่อนชอบเล่นกีฬาอะไรคะ
แบดมินตันครับ
แบดมินตัน very good. How many people in her family? ในครอบครัวของหล่อนมีทั้งหมดกี่คน
คนค่ะ
กี่คนนะคะ สามคนมีใครบ้างคะ
มีพ่อแม่แล้วก็เขา
พ่อแม่ถูก
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เขาเองเก่งมากค่ะ ที่คุณครูตั้งคำถามแบบนี้พร้อมกับยกเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนแบบนี้ เพื่อที่คุณครูจะให้นักเรียนได้สังเกตนะลูกนะ เวลาเขาอ่านเนื้อเรื่อง นักเรียนพยายามจับใจความสำคัญนะคะ ว่าเขาอ่านถึงอะไร และเขากำลังบอกถึงอะไรนะคะ แล้วคุณครูยกตัวอย่างง่าย ๆ ให้นักเรียนก็เพื่อที่ให้นักเรียนได้ ฝึกการฟังคำถามแล้วก็ตอบคำถามนะข้อนี้คุณครูยังไม่ให้นักเรียนเขียนนะ ไม่ต้องเขียน แค่เราเรียนรู้ ในการอ่านแล้วก็ฟังนะคะ Reading and listening นะคะ reading and listening โอเค ต่อไปนะคะคุณครู ยกมาเกี่ยวกับเรื่อง colors of the day colors of the days คืออะไรคะนักเรียน color คืออะไร color
สี
สี of the days สีในแต่ละวันนะคะ
สี
เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอ่านด้วย Number one, Sunday. Sunday is red.
Red.
Monday. Monday is yellow. Next, Tuesday.
Yellow.
Tuesday is pink.
Pink.
ต่อไป Wednesday. Wednesday is green.
Green.
ต่อไป Thursday. Thursday is orange.
Is
ต่อไป Friday.
Friday.
Friday is
Friday is
blue.
blue.
ต่อไป the last one, Saturday. Saturday is purple.
Saturday.
Can you read? Everybody, can you read?
พับเผา
อ่านได้ไหมคะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนอ่านนักเรียนอ่านได้ไหมคะ
ได้
โอเค start together.
ได้
Please read together. Start one, two, three. Color of the days.
Hello Australia.
Color of the day.
Color of Australia.
Color of the days.
Hello of
นักเรียนอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
Color today.
Sunday.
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 Day is red. Is red.
Very good. ต่อไป Monday.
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 Monday is yellow.
Yellow. ต่อไป Tuesday.
Tuesday is pink.
Is pink. ต่อไป Wednesday
Wednesday Wednesday
Green, very good. ต่อไป Thursday.
Thursday is yellow.
Orange very good. ต่อไป Friday.
Friday is blue.
Blue, very good. ต่อไป Saturday.
Saturday is purple.
Purple. โอเค เก่งมาก เดอังอยู่ไหมคะเดอัง อีลาฮังอูมาอยู่ไหมครับ อยู่ทำไมคุณครูไม่ได้ยินเสียงเลยอดิฟอยู่ไหมครับอดิฟ
หนูอ่านเมื่อกี้
คนที่อ่านคุณครูเห็นลูกคลื่นหน้าจอนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าถ้าใครอ่านแล้วมันจะขึ้นเป็นลูกคลื่นที่หน้าจอคุณครูจะเห็นนะคะ แต่ฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอาทีละประโยคเลยให้นักเรียน
Sunday is
Very good. Sunday, Sunday is red. ต่อไป
Is yellow.
Monday, Monday is yellow. ต่อไป next.
Monday is yellow.
Tuesday.
Is pink.
Pink, very good. ต่อไป Wednesday.
Wednesday is green.
Green, very good. ต่อไป Thursday.
Thursday is orange.
Orange, very good. ต่อไป Friday.
Friday is blue.
Blue, very good. ต่อไป the last one, Saturday.
Saturday
Purple, very good. คุณครูจะถามทีละคนแล้วนะ คุณครูถามทีละคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ แต่คุณครูจะไม่เรียงเลยนะว่า Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday คุณครูจะไม่เรียงนะ เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มสมมุติคุณครูไปตรงนี้คุณครูบอกซุลฟาอีเดง Can you read this word?
Monday.
Very good.
Monday is yellow.
Very good. ยาดา
ง่าย
ยาดา Can you read this word?
อะไรอยู่ด้านล่าง Thursday.
No. Sun
Sun is
is Sunday.
Sunday.
Sunday
เพื่อนคนอื่นปิดไมค์ก่อนค่ะ
Red.
คุณครูอยากได้ยินยาดาอ่านก่อน
Very good. เสียงเบาค่ะ
เสียเพื่อนเพื่อนคนอื่น นักเรียนปิดไมค์ก่อนลูก เดี๋ยวคุณครูจะเรียกทีละคนนะคะ ยาดาก่อนลูก ฮาวารีปิดไมค์ก่อนค่ะ ยาดา
คะ
อ่านเลยค่ะ Sunday อ่านว่ายังไงคะ Sunday อ่านว่ายังไง Sun
Sunday
อ้าว
Sun
Sunday
Sunday.
Sunday อะไรคะ
Sunday is red.
Very good. Sunday is red. นาอีฟา อ่านเลยค่ะ
Tuesday is pink.
Very good. Tuesday. Tuesday is pink. ต่อไป ฟาเดียรัตนดากุล
Wednesday is green.
Very good. ฮาวารี ฮาวารีอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
Can you read?
Thursday and
Thursday is
is yellow.
Again please.
Thursday
Is
is
คุณครูใส่
orange.
Very good. คุณครูใส่สีผิดแน่เลย เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีให้
เห็นเป็นสีเหลือง ใช่ค่ะเห็นเป็น
เหลืองเข้ม
แบบนี้ล่ะคะ เห็นเป็นสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำ
สีน้ำตาลเหรอ
น้ำตาล
ผิดอีก เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีถ้างั้น ผิดที่คุณครูใช่ไหมคะ ใส่สีไม่ชัดเจน
เอา สีก่อนก็ได้
เดี๋ยว
แล้ว Thursday เป็นสีน้ำตาล
อันนี้ออกเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว อย่างนี้ อันนี้คะ สีส้มหรือยัง
เอาสีเหลืองผสมสีแดงอะค่ะ จะได้สีส้ม
อันนี้ยังไม่ใช่ส้มเหรอคะ
ใช่แล้วไม่สี
ออกน้ำตาล
อันนี้ส้มหรือยัง
ส้มแล้ว
โอเคแล้ว
โอเคแล้วนะสีส้มนะอย่าบอกว่าสีเหลืองนะไม่เอานะ ต่อไปไมซาร่าค่ะ ไมซาร่าค่ะ Can you read? Yes or no? Yes. Start 1 2 3.
Saturday is purple.
Very good. Saturday is purple. อ่ะ นายูวา
Sunday.
Sunday.
Is red.
Again please. อีกครั้งหนึ่ง
Sunday is red.
Very good. Sunday is red. อารยา อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อารยาค่ะ คนอื่นปิดไมค์ก่อนค่ะ ซูฟ้าปิดไมค์ก่อน อารยา
ค่ะ
อ่านเลยค่ะ
Tuesday. Tuesday is pink.
Very good. อันนันต์ อันนันต์อยู่ไหมคะ อันนันต์ครับ
อยู่ครับ
โอเค อ่านเลยค่ะ
Friday is blue.
อนันต์ทำไมเสียงอนันต์แบบนั้นอ่ะอนันต์อ่านใหม่อีกรอบหนึ่งสิคะ again please ไฟตก ถ้างั้นให้เดอัง
Friday is blue.
โอเค very good เดอัง อิลฮามอูมา
อะไรครับ
อ่านเลยค่ะ
Yellow.
Yellow. Can you read this word and this sentence?
อะไรคะ อ่านว่ายังไงคะ Monday อ่านว่ายังไงคะ มันอะไรคะ Monday
Monday.
Monday is
Monday is
อะไร สีเหลืองภาษาอังกฤษว่ายังไง เมื่อกี้ตัวเองบอกอยู่ Monday is yellow Again please อ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง Monday is yellow
Yellow.
อ่านใหม่อีกรอบหนึ่งเป็นประโยคเลยค่ะ
Monday is yellow.
Very good ต่อไปอดีฟครับ อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อดีฟอ่านเลยค่ะ
Wednesday is green.
Wednesday is green โอเค ต่อไป อัลฮัมเจมุ
กูไม่เป็น
อัลฮัมครับ อยู่ไหมครับ
ดูครับ
โอเค อ่านได้ไหมคะ
Saturday.
Saturday Saturday อ่านใหม่อีกรอบนึงค่ะ
Saturday is purple.
Saturday is purple โอเค นาอีธนาวุฒิ ธนาวุฒิอยู่ไหม ธนาวุฒิ
ธนาวุฒิ
How to read this word อ่านว่าอย่างไรคะคำนี้
Sunday is red.
Very good. Sunday. Sunday is red. นาอิม นาอิมอ่านได้ไหมนาอิม ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมเดี๋ยวนักเรียนทวนใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ พร้อมๆกัน Colors of the days.
Color of today.
Colors of the days.
Color of the day.
Color of the day.
อ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม Sunday.
The day
Is Sunday is red.
ต่อไป
Monday
นักเรียนอ่านแบบนี้นะคะ Everybody stop หยุดก่อนหยุดก่อนค่ะ หยุดก่อนนะคะ นักเรียนอ่านแบบนี้นะลูกนะ Sunday Sunday is red Monday Monday is yellow Tuesday Tuesday is pink อ่านแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าหนู
ได้ไหมคะ
ได้
โอเคหนึ่งสองสาม Sunday
Sunday is red.
ต่อไปค่ะ
Monday is yellow.
ต่อไปค่ะ
Is pink.
ต่อไปค่ะ
Wednesday is green.
ต่อไปค่ะ
Thursday is Tuesday is orange.
ต่อไปค่ะ
Wednesday is blue. Saturday is purple.
Purple very good ฝึกอ่านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะอ่าน เก่งเรื่อยๆ นักเรียนฝึกจากน้อยๆก่อนนะ แล้วนักเรียนก็จะอ่านเป็นเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้างคะนักเรียน
เรื่องสีแล้วก็เรื่อง วัน
เรื่องเดือนและเรื่องสีค่ะ
นะคะ ประวัติของเด็กผู้หญิงคนนี้ นะคะ แล้วก็สีนะคะ สีของแต่ละวันนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ
วันนี้ไม่เขียนเหรอคะคุณนา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์